สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่บางปะโอนกุ๊กปุ๊กคเนียทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาทีค่อยบอกเจ้าแล้ว ซึ่งมันจะมีประเด็นเรื่องตอไม้ไอ้สิ <coughs> มันจะมีประเด็นเรื่องตอไม้ ซึ่งผมได้คุยกับผู้มีความรู้นะครับเบื้องต้นแล้วเนี่ย ผมได้คุยกับผู้มีความรู้เบื้องต้นแล้วนะครับ คือตอไม้นั้นตัดอะถามว่า มันผิดไหมมันผิด แต่ต้องดูว่ามันเป็นไม้อะไร นะครับเอาว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานครับมันเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ ตัวละครทุกตัวที่ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟังเท่านั้นทุกท่านนะครับแล้วก็โปรดใช้จักรยาน ในการรับชมรับฟังนะครับทุกคนนะครับเนาะ ไอ้ไม้ที่เขาเอาไปตรวจเนี่ยที่เขาตัดไปมีการเอาเครื่อง มาตัดเพื่อที่ดูเนื้อใน คือ การที่เขาทำ อยู่กับหน่วยงาน อุทยานหรือว่าเจ้าที่ป่าไม้เนี่ย เขาจะมีหลักการ ในการตรวจว่าไม้ต้นนี้ ตัดมานานยัง ตัดมานานหรือยังกี่เดือน เพราะว่าในใจแก่นกลางไม้เนี่ยมันจะบ่งบอกได้ว่าไม้เนี่ย มันอาจจะ ไม่ชัดว่ากี่เดือนแต่ เจ้าที่ป่าไม้นะเขาสามารถระบุแล้วก็ วิเคราะห์ได้ว่า แก่นกลางข้างในเนี่ยมันเขียวหรือมันเหี่ยวหรือมันย่นหรือมันมีอายุอะไรไง เขาจะดูจากลักษณะข้างในเขาต้องเลื่อยเข้าไปข้างในเพื่อจะให้เห็นแก่นใน แล้วก็จะเอาไม้นั้นไปตรวจว่าไอ้ต้นเนี้ยมันตัดนานหรือยัง หรือมันโล้มเองหรือว่ามันอะไรเองหรือว่าอะไรมันเป็นการวิเคราะห์ของการทำงานของเจ้าที่มันเป็นหลักสูตรการทำงานของเขา ที่เขาเอาไม้ไปตัดเนี่ยคือที่ผมทราบมาก็คือว่า เอาไปตรวจนะครับ ว่าไม้เนี่ยตัดมานานยังไม้อะไรแค่นั้นง่ายๆมีแค่นั้น มีแค่นั้น นะเพราะฉะนั้นนะ FC ครับนะอีกนานครับ เรื่องตรงนี้ ผมเชื่อว่าอีกนาน เพราะอะไรรู้ป่ะ เขาต้องมีหลักฐานชัดเจน นะ มีหลักฐานชัดเจน ว่ามีคนตัด ว่ามีการซื้อขายจริง มันมีหลักฐานชัดเจน แต่ที่ของไอ้ดำเนี่ยมันชัดเจน มันมีการระบุว่าเช่า เข้าไปทำกินซื้อสปริงเกอร์ซื้อปั๊มน้ำไปติดเปิดน้ำลองกันฉลองกันเฮ้วเฮ้วกัน อันนั้นมันชัด นะอันนั้นมันชัด ปักป้ายแน่ นะครับปักป้ายแน่ นะครับเพราะฉะนั้น ส่วนที่ของที่อ้างว่าเป็นของแป้งนะ ที่อ้างเป็นของแป้งตรงนั้นน่ะ หลักฐานมันสาวไม่ถึง หลักฐานมันสาวไม่ถึง นะครับ แล้วอะไรครับ แล้วอะไรครับ ผมทราบข่าวมาว่ามันจะมีภาพ จำกันได้ไหมครับภาพตรงนั้นอะ ภาพตรงนั้นอะภาพที่มีการจ่ายเงินกันที่บ้านของอีดำจำกันได้ไหม ที่จระเข้เคยเอามาแฉปะหรือใครเอามาแฉนี่แหละ หลักฐานที่การจ่ายเงินตรงนั้นเนี่ย ไม่ส่งเข้าไปนะ แปลกปะ ใครใส่เสื้อสีฟ้าเดินไปเดินมาตามภาพตามอะไร ภาพนั้นน่ะใครเอามาโชว์ แป้งออกมาโชว์หรือว่าใครนี่แหละผมจำได้นะน่าจะเป็นแป้งออกมาโชว์แป๊บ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  แล้วก็ อียานมาขยี้ต่อ ภาพนั้นไม่ได้ส่งเข้าไปนะเอ๊ะใจไหมเอ๊ะไหม คือเท่าที่ผมทราบข่าวมาเนี่ยอยากให้เจ้าที่ยึดที่แปลงนี้ ส่วนดำเนินคดีได้หรือไม่ได้ดำเนินคดีได้นั้นไม่แล้วแต่ ที่ผมทราบข่าวมานะคือแค่ให้ยึดแปลงนี้ แต่ไม่ให้ดำเนินคดีเหมือนร้องแบบว่าให้ยึดแปลงเนี้ยตรวจสอบไว้ก่อนอะ แต่ ไม่ได้ที่จะดำเนินคดี เขาจะมาให้เรามาตรวจสอบ เพื่อให้ติดป้ายแปลงนี้เพื่อแก้เกี้ยวอะไรบางอย่าง ให้กับลูกน้องไส้ นะครับ ให้กับลูกน้องไส้ เท่าที่ผมทราบมานะ แต่เอะใจว่าทำไมภาพนั้นน่ะ ไอ้ภาพที่นี่ผมดูจากที่ ชาละวันเอามาโพสต์นะถ้ามันมีภาพที่จ่ายตังค์ด้วยชาละวันต้องเอามาโพสต์อยู่แล้วเพราะเอกสารตรงเนี้ย มันต้องเอามาโพสต์ด้วยแต่ว่า ไอ้ภาพที่จ่ายตังค์ทำไมยานไม่ยื่นไปวะเพราะยื่นไปมันมีผลเสียกับอีดำไง มันมีผลเสียกับอีดำไง ใช่ป่ะ มันก็เลยไม่ยื่น มันมีผลเสียของอีดำ เพราะภาพนั้นอีดำเป็นคนยืนนับตังอะไรตรงนั้นภาพนั้นถ้าใครจำได้นะ ทำไม ป้าบานไม่ยื่นภาพนี้ไปล่ะ มันสื่อถึงอะไรเหรอป้าบาน คือป้าบานพยายามที่จะรอเพื่อให้ยึดแค่เฉยแต่ไม่ให้ดำเนินคดีหรอกไม่ให้ดำเนินคดีอะไรหรอก แต่ก็ขู่ทุกวันนี้ก็ขู่กันฟอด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  นะครับขู่กันฟอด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  นะ เพราะฉะนั้นนะครับ ฝากไว้ให้ ป้าบานคิดด้วยนะ หลักฐานมันสาวไม่ถึงหรอกถึงแป้งหรอก แต่คนที่จะเดือดร้อนจริงๆผมพูดมาหลายคลิปแล้วแหละว่าคือไอ้ช่างวอนั่นแหละ เจ้าของที่มันจะเดือดร้อน มันจะให้การว่าขายจริงปะล่ะ ถ้าให้การว่าขายนะคือโอเคเรียบร้อย และช่างวอมันก็จะเรียบร้อยด้วยมันจะกล้าให้การหรือเปล่าล่ะพวกมึงจะร้องเรียนอะไรมึงคิดกันสักนิดนึง นะ เพราะฉะนั้นแผนการครั้งนี้นะครับนะแผนการในการร้องเรียนครั้งนี้นะครับผมรู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแม่โทรมา สวัสดีครับแม่ นะครับ FC ครับ เพราะฉะนั้น FC ครับการที่เอาเขาเอาเลื่อยมาตัดนะอย่างที่ผมแจ้งไปนะทีนะก็ตามนั้นนะครับทุกท่านตามนั้นครับตามนั้น เพราะฉะนั้นครับการที่เอาเลื่อยมาตัดเนี่ยเขาจะรู้เขาจะ พูดง่ายๆคือเขาจะตรวจดูว่าไม้ท่อนนั้นมันนานยังตัดนานยังแต่ผมดูผมวิเคราะห์ส่วนตัวนะเรื่องนี้เงียบ เรื่องนี้เงียบ แน่นอน นะครับเรื่องนี้เงียบแน่นอนแล้วก็ ไอคลิปวิดีโอเนี่ยเขาเข้าไปตัดเนี่ย ตัดหญ้าเนี่ย เขาไม่ได้พูดอะไรนี่ ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นครับผมเชื่อว่าเรื่องนี้นะก็ต้องรอติดตามดูครับ รอติดตามดูแต่แป้งประกาศแล้วไม่เกี่ยวกับแป้ง นะครับแป้งประกาศแล้วไม่เกี่ยวแป้งแต่ผมเอะใจว่าทำไมป้าบานไม่ส่งหลักฐานที่มีภาพรูปนอกไส้อ่ะ นั่นแหละ หรือว่าเป็นคนละแปลง ไอ้ภาพที่จ่ายเงินกันอ่ะหรือว่าเป็นแปลงที่อะไรยังไง โอเคไหมครับ